สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง จะพาไปดูกบฏหัวเมืองนครราชสีมาและเมืองนครศรีธรรมราช ในสมัยสมเด็จพระเพทราชานะครับ กบฏหัวเมืองนครราชสีมาและเมืองนครศรีธรรมราชเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบสี่ ในรัชกาลพระองค์ คือกบฏพระยารามเดโชชูขุนศึกมุสลิมชาวเมืองไซบุรีและกบฏพระยายมราชสังซึ่งเคยเป็นขุนศึกคู่พระทัย และเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ทำให้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้ขึ้นครองราชย์ ทรงโปรดเกล้าตั้งพระยารามเดโชชูเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชดูแลหัวเมืองใต้อันห่างไกลต่างพระเนตรพระกันและพระยายมราชสังเป็นเจ้าเมืองนครราชสีมา ครั้นสมเด็จพระเพทราชาปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินสร้างความไม่พอใจให้พระยารามเดโชชูและพระยายมราชสัง จึงก่อการกบฏแข็งเมืองไม่ยอมถือน้ำพิพัฒน์สัตยาที่กรุงศรีอยุธยา เป็นเหตุให้สมเด็จพระเพทราชาทรงพระพิโรธปรากฏความว่า ในศักราช หนึ่งพันสี่สิบแปด ปีขาลอัฐศกนั้นกรมการเมืองไชยาบอกข้อราชการเข้ามาถึงกรมพระกลาโหมในลักษณะนั้นว่าเจ้าพระยานครศรีธรรมราชเป็นกบฏแข็งเมืองแลซ่องสุมผู้คนเครื่องศาสตราอาวุธเป็นอันมากจะยกเข้ามาตีหัวเมืองฝ่ายตะวันตกทั้งปวงได้หัวเมืองทั้งปวงแล้วจะยกเข้าไปทำลายกรุงอนึ่งนายสังยมราชเจ้าเมืองนครราชสีมาซึ่งหนีไปได้นั้นพาสมัครพรรคพวกออกไปตั้งอยู่ณพรมแดนเมืองนครศรีธรรมราช แลแขวงไชยาต่อกันแลคิดการกบฏเข้าด้วยพระยานครศรีธรรมราชอีกจึงมีพระราชโองการโปรดเกล้าให้พระยาศรีหราชเดโชยกทัพไปตีหัวเมืองนครราชสีมา ซึ่งพระยายมราชสังเป็นเจ้าเมืองอยู่แต่พระยายมราชสังรักษาเมืองไว้ได้มั่นคง พระยาศรีหราชเดโชจึงตีเมืองไม่สำเร็จ สมเด็จพระเพทราชาจึงมีรับสั่งให้กุมตัวแม่ทัพนายกองแล้วลงพระราชอาญาให้โบยแล้วริบทรัพย์จากนั้นจึงประหารชีวิตปรากฏในจดหมายของบาทหลวงโบร เขียนส่งไปยังกรุงปารีสเมื่อปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหรือปีพศสองพันสองร้อยสี่สิบสามความว่าหาไม่คงถูกประหารชีวิตเหมือนขุนนางผู้ใหญ่สี่สิบแปดคนที่ไปตีนครราชสีมาไม่สำเร็จ ถูกสงสัยว่าเข้ากับกบฏเลยรับสั่งให้จับมาตระเวนกลางเมืองแล้วสับฟันศีรษะเป็นแฉกๆตัดแขนตัดขาผ่าอกชกต่อยทรมานอย่างน่าทุเรศ แล้วก็ฟันเอาศีรษะขาดไปเสียบไว้ที่บนกำแพงพระนคร ต่อมาสมเด็จพระเพทราชาทรงแต่งทัพอีกครั้งมีพระราชบัญชาโปรดให้อัครมหาเสนาบดียกทัพไปตีเมืองนครราชสีมาอีกครั้งจำนวนสี่ทัพ ทหารกองทัพกรุงศรีอยุธยาได้ใช้กลอุบายเผาเมืองด้วยว่าวจุฬาผูกหม้อดิน แล้วให้ทหารล่ามสายชนวนไปติดหม้อดินนั้น เมื่อว่าวลู่ลมลอยอยู่เหนือเมืองนครราชสีมาแล้วจึงจุดชนวนขึ้นทำให้หม้อดินระเบิดลุกเป็นไฟแล้วตกลงไปลุกไหม้บ้านเรือนของชาวเมืองนครราชสีมาเกิดความโกลาหลเป็นอันมาก แม้สมัยอยุธยามีกฎมนเทียนบานว่าห้ามชักว่าวข้ามพระราชวังหากละเมิดมีโทษถึงตัดมือ แต่ในรัชกาลสมเด็จพระเพทราชาได้นำว่าวมาใช้เพื่อปราบกบฏเจ้าเมืองนครราชสีมาจนสำเร็จ รวมแล้วใช้เวลาสองปีเศษจึงสามารถปราบกบฏพระยายมราชสังได้แต่พระยายมราชสังและพรรคพวกหลบหนีไปยังเมืองนครศรีธรรมราชได้สร้างความไม่พอพระราชหฤทัยแก่สมเด็จพระเพทราชาอย่างยิ่ง จึงแต่งทัพโดยมีพระยาสุรสงครามหรือขุนองค์เป็นแม่ทัพหลวง พระยาเพชรบุรีเป็นเกียกกายพระยาสุรเสนาเป็นยกระบัด พระยาราชบุรีเป็นทัพหลังและพระยาราชบังสัน ฮัสสันหรือฮะซันเป็นผู้คุมทัพเรือรวมเป็นกองทัพกรุงศรีอยุธยาโดยมีกำลังพล หนึ่งหมื่น นายกองช้างสามร้อยเชือกเรือรบหนึ่งร้อยลำและทหารสมทบอีกห้าร้อยนายแล้วจึงโปรดให้ยกทัพทั้งหมดลงไปสมทบกันที่เมืองไชยา ครั้นกองทัพกรุงศรีอยุธยายกทัพทางบกและเรือเข้ามาประชิดถึงบ้านท่าข้าม บริเวณค่ายหัวควรท่าข้ามซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมนุมพระยายมราชสังจึงเข้าปะทะกันเป็นเพลาหลายวันจนกระทั่งชุมนุมพระยายมราชสังแตก พระยายมราชสังและพรรคพวกถึงแก่กรรม ต่อมาพระยาสุรสงครามขุนองค์ จึงยกทัพหลวงเข้าโจมตีเมืองนครศรีธรรมราชโดยมีพระยารามเดโชชูเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชพร้อมบุตรชายสองคนชื่อตวนกูนาถและตวนกูกายเป็นขุนศึกร่วมรบ ทั้งสองฝ่ายรบปะทะกันอย่างดุเดือดเป็นสามารถสงครามยืดเยื้อยาวนานถึงสามปีทัพของพระยาสุรสงครามขุนองค์จึงเข้าล้อมเมืองนครศรีธรรมราชทำให้ทัพพระยารามเดโชชู ไม่อาจสู้รบต่อไปจึงพากันหลบหนีฝ่ากองทัพกรุงศรีอยุธยา พระยารามเดโชชูกับพวกหนีไปทางตะวันออกได้ชิงเอาเรือของทัพพระราชบังสันหรือฮัสสัน แล้วหนีไปเมืองไซบุรีได้สำเร็จ ต่อมาพระยาราชบังสันฮัสสัน ผู้คุมทัพเรือถูกพระยาสุรสงครามขุนองค์ประหารชีวิตเนื่องจากถูกจับได้ว่าแอบช่วยศัตรูให้หลบหนีไปได้เหตุการณ์กบฏบุญกว้างพ.ศ. สองพัน สองร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันสองร้อยสี่สิบสาม กบฏบุญกว้างเป็นกบฏลาว เกิดกบฏขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด รัชกาลของสมเด็จพระเพทราชา นายบุญกว้างเป็นชาวลาว อยู่แขวงเมืองลาวตะวันออก ได้แสดงตัวว่าเป็นผู้วิเศษมีความรู้วิชาคาถาอาคมไสยศาสตร์ นายบุญกว้างนำพรรคพวก ยี่สิบแปด คน เข้ายึดเมืองนครราชสีมา โดยทำคุณไสยปราบเจ้าเมืองและเหล่าขุนนาง ปรากฏความในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหมอลัดเรความว่า ลุศักราช หนึ่งพันห้าสิบสี่ ปีวอกจัตวาศก ขณะนั้นเกิดกบฏลาวคนหนึ่งชื่อบุญกว้าง อยู่ณแขวงหัวเมืองลาวฝ่ายตะวันออก มีความรู้วิชาการดี และมีสมัครพรรคพวก ยี่สิบแปด คน คิดอ่านทำการกบฏตั้งตัวว่าเป็นผู้มีบุญ พระยานครราชสีมาไม่สามารถปราบได้ จึงปรึกษากับกรมการเมืองแล้วทำกลอุบายล่อลวงให้นายบุญกว้างยกทัพไปตั้งที่เมืองลพบุรี และหมายจะให้ยกทัพไปตีกรุงศรีอยุธยา นายบุญกว้างเห็นชอบด้วย แต่หารู้ไม่ว่าเป็นกลอุบาย จึงให้พระยานครราชสีมาจัดทัพประกอบด้วยกำลังพลกว่า สี่พัน นาย ช้าง แปดสิบสี่ เชือก ม้า หนึ่งร้อย ตัว พร้อมศาสตราอาวุธเป็นดาบหอกทวนและปืนครบ ครั้นพระยานครราชสีมาจัดทัพให้นายบุญกว้างเสร็จ นายบุญกว้างจึงได้ยกทัพออกจากเมืองนครราชสีมา ผ่านมายังเมืองบัวชุมเมืองชัยบาดาล แล้วมาตั้งทัพที่เมืองลพบุรี ซ่องสุมผู้คนได้เป็นจำนวนมาก ต่อมาพระยานครราชสีมาจึงแต่งตั้งหนังสือลับถึงเจ้าพระยาจักรีเสนาบดีสมุหนายก ให้นำขึ้นกราบทูลพระกรุณาแก่สมเด็จพระเพทราชาทราบมูลเหตุทั้งปวง และฝ่ายกรมการเมืองสระบุรีเมืองบัวชุมเมืองชัยบาดาล จึงแต่งหนังสือถึงเจ้าพระยาจักรีด้วยเช่นกันว่าเมืองนครราชสีมาเป็นกบฏ เจ้าพระยาจักรีสมุหนายก จึงนำหนังสือทั้งสองฉบับขึ้นกราบทูลสมเด็จพระเพทราชา เมื่อทราบมูลเหตุแล้วจึงทรงพระพิโรธมีดำรัสสั่งอัครมหาเสนาบดีให้เตรียมกำลังพล โดยจัดให้พระยาสุรเสนา เป็นแม่ทัพหลวงและท้าวพระยาอาสาหกเหล่าทั้งปวงเป็นยกระบัดเกียกกายกองหน้าและกองหลังยกทัพไปตีทัพนายบุญกว้างที่เมืองลพบุรี ครั้นพระยาสุรเสนาเคลื่อนทัพหลวงจากกรุงศรีอยุธยาใกล้ถึงเมืองลพบุรี จึงทำหนังสือลับแก่พระยานครราชสีมานัดกองทัพเข้าล้อมทัพนายบุญกว้างพร้อมกัน เมื่อทัพหลวงของพระยาสุรเสนากับทัพพระยานครราชสีมาเข้าล้อมเมืองลพบุรีแล้ว จึงจับกุมนายบุญกว้างและพรรคพวกรวม ยี่สิบแปด คน แล้วส่งไปลงพระราชอาญาที่กรุงศรีอยุธยานายบุญกว้างและพรรคพวกจึงถูกประหารชีวิตทั้งหมด ผลจากการเกิดกบฏหลายครั้ง สมเด็จพระเพทราชาทรงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการปกครอง โดยกำหนดให้เจ้าพระยาจักรีอัครมหาเสนาบดี สมุหนายกฝ่ายพลเรือน ดูแลกำกับหัวเมืองฝ่ายเหนือ และกำหนดให้เจ้าพระยาเสนาบดีสมุหพระกลาโหมฝ่ายทหาร ดูแลกำกับหัวเมืองฝ่ายใต้ เพื่อลดทอนอำนาจเจ้าเมืองหัวเมืองต่างๆลง และยังเพิ่มกำลังทหารแก่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลอีกด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ